ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับพ่อเอกพ่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงกับมาแชร์โพสต์นี้นะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านพ่อเอกนะครับได้มีการมาแชร์โพสต์ของอุ้มอิ้มข่าวกระแสนี่เลยครับซึ่งอุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคนได้โพสต์รูปครับตอนสัมภาษณ์พ่อเอกครับโดยเขียนข้อความนะครับเอาไว้บอกว่าพ่อเอกน่ารักมากประโยคนึงนะครับที่พ่อเอกพูดเอาไว้นะครับบอกว่าไม่คิดว่าจากคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งจะมาถึงทุกวันนี้ได้สู้เพื่อลูกสาวนะครับสุดยอดเลยพ่อเอกนะครับและอุ้มอิ้มก็ได้ลงเอาไว้นะครับบน Facebook ส่วนตัวของอุ้มอิ้มพ่อเอกก็มาแชร์ไปนะครับต้องบอกว่าครับทุกคนอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยวันที่ปิดฤดูกาลครับก็ได้มีโอกาสเนี่ยสัมภาษณ์หลากหลายคนมากๆครับรวมถึงพ่อเอกครับพ่อของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับซึ่งพ่อเอกครับทุกคนก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า พ่อเอกเนี่ยครับทุกคนก็ดีใจมากๆที่ตัวเองเนี่ยได้มาถึงทุกวันนี้แล้วก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจกับลูกสาวครับไม่คิดว่าจากนักร้องธรรมดาธรรมดาจะมาถึงทุกวันนี้ได้จะมาสู่ซูเปอร์สตาร์ได้ครับอุ้มอิ้มครับทุกคนก็ได้บอกกับพ่อเอกนะครับว่าพ่อเอกก็โอ้โหเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ต้องขับรถทุกวันเลยเพื่อลูกสาวนะครับพ่อเอกว่าก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยแต่ก็สู้ๆนะครับเพื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนนี่คือความหวังดีครับที่บริสุทธิ์ของพ่อที่มีต่อลูกนั่นเองครับวันนั้นอุ้มอิ้มจะเล่าให้ฟังนะทุกคนพ่อเอกเนี่ยเป็นคนที่ต้องบอกว่าเขินกล้องอ่ะ พ่อเอกไม่ค่อยได้ให้สัมภาษณ์อะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นักนะครับอุ้มอิ้มเนี่ยก็ได้มีการเข้าไปสัมภาษณ์พ่อเอกนะก็คือพ่อเอกกำลังจะหนีกล้องอุ้มอิ้มก็พ่อพ่อพ่อขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับซึ่งพ่อเอกก็ให้ความร่วมมือครับทุกคนแล้วก็อุ้มอิ้มเนี่ยแอบเสียดายนิดนึงเพราะว่าไมค์เนี่ยค่อนข้างที่จะโดนสัญญาณนะครับรบกวนไปเยอะมากๆวันนั้นเราเปลี่ยนไมค์ด้วยกันถึง3ครั้งครับทุกคนเสียงก็ค่อนข้างที่จะเบาครับทุกคนแต่ว่าอุ้มอิ้มก็ได้มีการถามพ่อเอกไปนั่นแหละครับทุกคนเนาะ กับประเด็นต่างๆนะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับเนาะก็ขอบคุณทางด้านพ่อเอกพ่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็เชื่อว่าพ่อเนี่ยภูมิใจในตัวลูกสาวสุดๆนะครับทุกคนอย่างที่เห็นครับทุกคนสตอรี่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับก่อนที่จะก้าวเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงนะครับน้องก็ร้องเพลงเปิดหมวกตามตลาดนัดแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่ สู้ชีวิตจริงๆนะครับครอบครัวเขานะครับทุกคนพ่อเอกก็ดันลูกสาวสุดๆเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะให้ลูกสาวเข้าวงการนะครับพ่อเอกเนี่ยจะพาลูกสาวเนี่ยไปอยู่กับวงหมอลำตลอดเลยนะคือเคยจะไปออดิชั่นหลายหลายหลายครั้งแล้วไม่ว่าจะเป็นของเสียงวิหกใช่ไหมครับทุกคนแต่ดวงดวงครับที่มาเจอพ่อโจนะครับแต่พ่อเอกเนี่ยอยากจะให้ลูกสาวมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งเป็นวงที่ตัวเองชื่นชอบและตัวเองก็เป็น FC แฟนคลับอยู่ด้วยนั่นเองนะครับพ่อเอกก็เลยอยากจะ พาอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาอยู่วงนี้เลยหลักๆนะครับและพอมาอยู่แล้วเปรี้ยงปังเห็นไหมครับและทุกคนยังจำได้ไหมครับทุกคนวันที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสวมชุดขาวขึ้นบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครั้งแรกเลยมาลัยพวงแรกนะครับนั่นก็คือมาลัยจากพ่อเอกที่นำมามอบให้กับลูกสาวเนี่ยด้านหน้าเวทีนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพ่อโจก็ได้แซวว่าโอ้โห นี่เพิ่งขึ้นร้องเพลงออดิชั่นก็ได้มาลัยแล้วเหรอลูกนะครับซึ่งวันนั้นพ่อโจเนี่ยก็ยังไม่ทราบนะว่าพ่อเอกเนี่ยเป็นพ่อของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็ได้มีการแซวนั่นก็คือมาลัยพวงแรกสู่มาลัยหลายล้านในปัจจุบันนี้นั่นเองครับทุกคนเนาะก็ดีใจด้วยจริงๆครับกับความสำเร็จของครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับอย่างที่บอกครับทุกคน คำว่าหมอลำนะครับ การเดินสายทุกๆวันเนี่ยต้องคนใจสู้ แล้วก็ ใจรักจริงๆอย่างพ่อเอกกับแม่หน่อยเนี่ยเขาใจสู้แล้วเขาก็ใจรักนะครับทำเพื่อลูกสาวจริงๆนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการทำมาลัยในทุกๆคืนนะครับทุกคนเอาจริงเหนื่อยนะการทำมาลัยในทุกๆคืนเนี่ยและมาลัยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในแต่ละวันคือแบบโอ้โหอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับว่า แน่นทุกคืนทุกวันจริงๆนะครับและอุ้มอิ้มนี่แหละคือคนที่ทำมาลัยมาแล้ว คือขนาดเราทำจำนวนน้อยครับทุกคนเรายังรู้สึกเหนื่อยเลยคือการนำเงินมาใส่ซองในแต่ละซองเนี่ย โอ้โหเหนื่อยนะอุ้มอิ้มก็บอกว่าเหนื่อยนะทุกคนถ้าใจไม่รักจริงๆครับและอุ้มอิ้มก็ถามแม่หน่อยนะครับว่าแม่เป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมแม่หน่อยก็บอกว่าโอ้โหแม่ไม่ได้นอนมา2วันแล้วเพราะว่าเร่งทำอะไรให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงแม้ว่าเร่งแล้วนะครับก็ยังไม่ทันอยู่นะครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยก็แล้วกันนะครับ คือสุดยอดมากจริงๆนะครับทุกคนสุดยอดมากจริงๆอ่ะพ่อเอกเนี่ยก็ได้มีการ มาแชร์นะครับโพสต์ของอุ้มอิ่มข่าวกระแสไปนั่นแหละครับทุกคนเนาะกับรูปภาพนี้เลยนะครับทีมอิ่มได้มีการขึ้นให้นะครับทุกคนพ่อเอกก็บอกว่านอกจากคนบ้านๆนะครับติดดินนะครับก็เราเนี่ยไม่นึกเลยว่า จะมีคนหันมาสนใจมากมายขนาดนี้นะครับพ่อเอกก็พูดเอาไว้ประมาณนี้ครับทุกคนเราฟังแล้วเราก็ยังน้ำตาไหลเลยอ่ะอุ้มอิ่มสัมภาษณ์พ่อเอกนะทุกคนต้องบอกว่าอุ้มอิ่มเนี่ยสัมภาษณ์พ่อเอกเองเลยกับเจ๊หวีนะครับในวันปิดฤดูกาลนะครับเนาะ คือแบบ เราแบบ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่มีแต่พลังบวกพ่อเอกคือเป็นคนที่มีแต่พลังบวกจริงๆอ่ะพูดแต่สิ่งดีๆแล้วก็ มีแต่สิ่งดีๆให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทั้งนั้นเลยครับทุกคนเนาะก็สมแล้วว่าเป็นคุณพ่อที่ เขาเรียกว่าอะไรผลักดันลูกสาวมาถึงทุกวันนี้นะครับทุกคนต้องขอชื่นชมจริงๆสำหรับพ่อเอกพ่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะในวันปิดฤดูกาลเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอ้โหนะครับอุ้มอิ่มกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกับเหล่าบรรดาดีเจนะครับก็ได้ feedback ดีมากๆจากทุกคนนะครับเดี๋ยวอุ้มอิ่มเนี่ยจะไปเขาเรียกว่าอะไรจะไป สัมภาษณ์เจ๊หวีว่าเจ๊หวีรู้สึกไงบ้างเจ๊หวีคือเต้นทั้งคืนเลยนะครับทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยเต้นหนักมากนะครับเดี๋ยวอุ้มอิ้มจะไปสัมภาษณ์เจ๊หวีตามที่ทุกคนขอมาทุกคนขอมากันเยอะมากว่าอยากให้พี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะไปสัมภาษณ์เจ๊หวีสังกะสีเหล็กนะครับว่าเจ๊หวีเนี่ยเป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้างกับการไป วงหมอลำครั้งแรกแล้วก็ไปปิดฤดูกาลครั้งแรกและ เปิดฤดูกาลเราจะไปกันอีกนะครับเปิดฤดูกาลเราจะไปกันอีกแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ support นะในเรื่องของการดูคลิปอุ้มอิ่มในเรื่องของการ support อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับในทุกๆด้านเนาะก็ขอบคุณมากมายจริงๆนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ท้ายคลิปนี้จะเอาคลิปสัมภาษณ์พ่อเอกนะครับมาฝากทุกคนก็แล้วกันนะครับว่าพ่อเอกจะให้สัมภาษณ์ว่าไงเสียงอาจจะเบานิดนึงนะครับทุกคนแต่พ่อเอกน่ารักมากจริงๆครับ
สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับพ่อเอกนะครับพ่อของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ฤดูกาลนี้ ฤดูกาลที่แล้วนะครับคนให้กำลังใจน้องเยอะมากๆพ่อเอกรู้สึกยังไงบ้างครับพ่อ
รู้สึกดีใจครับดีใจเห็นพี่น้องที่มาหลายครับ แล้วก็ฤดูกาลนี้ก็ คือเก่าครับพี่น้องก็ยังให้การ สนับสนุน คือเก่าครับดีใจหลายๆครับ
แล้วสิ่งที่คนอยากถามมากที่สุดเลยเป็นตัวแทนแล้วกันพ่อเอกขับรถทุกวันเนี่ยเหนื่อยไหมพ่อ
มันก็มีเหนื่อยบ้างครับแต่ว่าก็สู้ครับ
สู้เพื่อลูกสาวนะพ่อเนาะ ครับแล้วตอนนี้คือต้องบอกว่าโอ้โหน้องดังระดับประเทศแล้วไม่ใช่แค่น้องคนเดียวนะพ่อเอกแม่หน่อยอย่างเงี้ยเวลาลงไปที่ไหนคือคนขอถ่ายรูปเยอะมากๆนะครับก็พ่อเอกรู้สึกไงบ้างครับกับการที่แบบว่าเรามาถึงจุดนี้
รู้สึกแบบ มันเปลี่ยนแปลงไปหลายนะครับจากปกติอยู่ธรรมดาแบบคนธรรมดาอยู่บ้านๆนะครับ ภายใน ถ้าเริ่มจากเข้ามาวงการกับภายในบ่กี่เดือนเปลี่ยนแปลง
เวลามันรวดเร็วมากนะ
มันรวดเร็วครับ ทุกมื้อนี่ก็ยังตกใจอยู่ครับ
ครับก็เป็นกำลังใจให้พ่อเอกเนาะสิ่งสำคัญเลยที่สุดเลยคือดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยเวลาขับรถก็อยากให้พ่อนอนให้เต็มที่นะครับเนาะ ครับก็เป็นกำลังใจให้พ่อนะครับขอบคุณครับพ่อขอบคุณนะครับพ่อขอบคุณครับ